ก็ต้องงาบ
ทำไรอ่ะกินคนเดียวระวังติดคอ
ติดคอก็มีน้ำกิน
โอ้ยติดคอไปเลยกินเลยไม่เคยชวนแมวเลยอ่ะ
ช่างแม่ก็ กินไม่ได้แมวกินไม่ได้
ทำไมแมวจะกินไม่ได้ลงให้แมวกินหรือยัง
มันเป็นช็อกโกแลตชิพ
ช็อกโกแลตจิ๊กเลยอ่ะ
<laughs> ช็อกโกแลตชิพไอศครีมไงคะลูกเนี่ยเขาเขียนช็อกโกแลตชิปเนสเล่นี่ไงถ้าแมวกินได้แม่ก็ให้แมวกินแล้ว
ก็หนูไม่ใช่แมวงั้นนะ
หนูเป็นอะไรคะ
หนูเป็น หมา
หมาก็กินไม่ได้
หมากินไม่ได้เหรอ
ช็อกโกแลตหมาแมวกินไม่ได้หมดคนกินได้อย่างเดียวอร่อย เบล
จะมีเลยอ่ะ
อาหารหนูกินไปแล้วนะลูก
หนูกินอาหารแมวไม่ได้กินอาหารหนูไม่ได้กินอาหารหนู
<laughs> กินอาหารแมวก็ไปแล้วนะลูก
แม่ไม่เคยแบ่งเลยหนู
นี่ไงแม่อุตส่าห์เอาใจลูกนะเนี่ย
เลยอ่ะ เอาใจเลยไม่เห็นมีเลยให้กินเลยอ่ะ
ไม่เอาใจลูกนะ
อะไรอ่ะ
นี่ไง กระป๋องไงใส่ข้าวไว้ให้ลูกกับเวลาลูกจะกินแม่ก็เท มันจะได้นี้ไงนี่ มดมันก็ไม่ขึ้นไงแต่มดตายอยู่เนี่ยนี่
มดตายกระป๋องบ้าแล้วมั้ง
<laughs> ว่าอยากจะเข้าไปกินข้าวเนี่ยอาหารเม็ดหนูอ่ะเอาไหมหนูก็ลองกินได้
ตู รอตั้งนานแล้วกิน2 เม็ดแล้วกิน2 เม็ดเวรกรรม
นี่หนูก็ช็อกโกแลตชิพเหมือนกันชิปมันหายไปก็กินช็อกโกแลตเฉยๆก็กินเม็ดไอ้นี้เฉย
รอตั้งนานแล้วกิน 2 เม็ดหัวใจดำว่ะ เป็นแม่ทำไมใจดำยังอะ
<laughs> เอาชอบแบบลูก
จับไหมโอ้ย
กินอะไรให้มันแปลกปลอมไปงั้นนะเนาะ
ก็เยอะๆหน่อยสิ ให้กิน2 เม็ดอุ้ย
เทแม่มันนี่แหละกินง่ายท้องหมูท้องหมากินไปเถอะ
กินง่าย
เขาบอกว่าจะได้เลี้ยงง่ายๆบอกท้องหมูท้องหมากินไป
อุ้ยลุย
กองก็พื้นกองก็คือดินคือทรายนะกินไปเถอะ
กินอะไรอ่ะ
กินไป
แม่จะโรยท็อปปิ้งไหมโรยท็อปปิ้งไหม
ก็ปิ้ง
จะปิ้งไงไม่ไงโรยท็อปปิ้งไง
<laughs> ท็อปปิ้งแม่นี่ไง <laughs> ถั่วเนี่ย
อะไรจั่ว
โรยท็อปปิ้งแม่นี่ไงข้าวโพดคั่ว
มีแต่อาหารคนอ้วนมีแต่อาหารคนอ้วน
<laughs> อันยัง
หมดแล้วจืม
เจ๋วะไม่หมดไวจังวะ
หมดแล้วเลยจืม
โอ้ไอ้โบ จริงๆเหรอจะกินเป็นเรื่องเป็นราวเหรอแม่จะได้ใส่
ก็หนูกินเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ให้ใส่กล่องให้
กุ้งเลยเยอะ
FC ก็อยากได้เขาก็จะทักมากล่องเนี่ยลูก เราก็มาทำท่าไว้ก่อน <laughs> ทำท่าว่าเหมือนว่าให้ลูกกินแต่ว่าก็ให้ลูกกินจริงแหละ
น้ำจื้อเลยเยอะ
เอาไป50 เม็ดพอนับโดยประมาณ เฮ้อะกินเถอะ นั่นแหละกินไป
ยัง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 มี
อีมี่มึงอยู่ข้างนอกก่อน
ยัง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 ไม่จับกินไงไม่กิน
<laughs> อันนี้ไม่เอาเอาในนี้ มันชอบกองก็พื้นมันเป็นหมามันเป็นแมวแบบว่า บุฟเฟ่ต์ไง
นี่มีแมวติดๆนะมี่
มันอยู่ในรังในกล่องไม่กินกินแม่ง แม่
กินยัง